คือกันเลยกับบ่าวบุญเนาะ
<laughs>
โอ้ <laughs> เจ็บหัว
หัวเจ็บหัวนะเจ็บ โดย
อ๋อชิ้นหมู มา เอาคนละข้าง เอาอวยก่อนอวย คนละส่วนเด้อ เอาหนึ่งสองสาม ไป เนาะ เหลือเงินอยู่ซำนี้ ไว้ให้ เจ้า หาซื้ออยู่ซื้อกินเด้อ เงินของแม่ย่าอยู่ทางต่างประเทศเพิ่นพุ่นแหละเนาะ
เฮา โดย
อ่า มายัง ยามใดกะ สีสดใสคือเก่าบ่ลาบ่ลงแท้พี่น้องเอ้ยเนาะเฮือนน้องออนเพิ่นนี่ อ่า เอาพี่น้องเอ้ยเนาะเปิดภาพเปิดคลิปออกมากะ อ่าเสนอ โตอยู่ที่บ้าน น้องออนเนาะแม่ลูกสี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าผู้ที่สี่กำลังอยู่ในท้องอยู่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เอามามื้อนี้ก็บุญก็ซื้อตะนางมาเติมเนาะเพราะว่ารอบที่แล้วบ่บุญซื้อมาสี่ก้อเนาะ อ่ายังอีกก้อหนึ่งเนาะ อ่าจำนวนห้าก้อ ไล่ไป อ่า เกือบก้อละล้านพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า บ่บุญซื้อก้อหนึ่งเก้าแสนห้าสิบเนาะ อ่าเหลืออยู่ อ่า เท่าไรพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเก้าแสนห้าสิบ เป็นเลยพี่น้องเด้อ เก้าแสนห้าสิบคูณห้า ห้าสี่ล้านเจ็ดแสนห้าสิบเนาะ อ่า เป็นเด้อพี่น้องเด้อ คูณไล่ก่อน สี่ล้าน ห้าล้านสอง ลบสี่ล้าน เจ็ดแสนห้าสิบ อ่า ยังอยู่ อ่าเหลือเงินอยู่ สามแสนพี่น้องเอ้ยเนาะผมซื้อหมูไว้เพิ่นโลหนึ่ง เนาะเหลือเงินอยู่สามแสนเดี๋ยวเหลือเงินอยู่สามแสนล่ะสิไว้ให้ไว้ให้กับน้องออนเนาะ เอาก่อนอื่นเด้อพี่น้องเด้อทางบุญสาละวัน ขอกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพิ่นกันเบิดสุขุสุขคนเด้อ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจบุญมาทุกท่านเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวบุญสาละวันคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่มเติมสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งเยี่ยมยามของน้องออนก่อนเพื่อนซ่านน้องออนเป็นไงเด้เนาะมามื้อนั้นก็บ่อยู่เฮือนอยู่ซ่าน มารอบนี้ก็ อยู่คบกันอยู่บ่พี่น้องเอ้ยหรือว่าอยู่แต่เมีย เออเห็นผัวเพิ่นอยู่พี่น้องอยู่ร่วมกันเนาะ อ่าเดี๋ยวไปถามทักทายสบายดีนำกันเนาะ เอาสวนเพิ่นเฮ็ดฮอดไสแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ไป พี่ทางน้องออนเนาะ
สบายดี
สบายดีน้องออนสบายดี อ่าไปได้แน่เนาะสบายดีปีใหม่
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ย มาตอนน่ะ มามอบตะนางให้ บ่เห็นช้ำก่อนแล้วป้านี่เลย อ่า
เฮาไปส่งแฮงเขา
ไปส่งแห้งเขา
โดยพวกเฮาไปตัดใบกล้วยเขา
อ่า อืม
มื้อนี้เฮา ไปหาหน่อไม้ลูกเฮาไปขายเมื่อแล้ว ซื้อมะเขือ
อืม อ๋อค่าหน่อไม้น่ะซื้อเพชรนี่
โดย
โอ้หน่อไม้เนี่ยมันก็ยังมีอยู่เนาะ
นี่ไปขะไปหา
อืมอืมอืมขออนุญาตเปิดไมค์หน่อย
โดย
อ่า อ่าเจ้าใช้ผัวเจ้าอยู่ใช้ไปไปอยู่น้ำผัวไป อืม แม่นบ่ผัวเจ้าบ่น่ะ
โดย
เอ้า คือบ่คือเก่า เห็นยังสี่อันอยู่ตะนางเนาะ
โดย
อ่า เอ้า บ่สอนคำ
ความความยาว ผิด
สบายดี
ไผ่
เป็นยังก็ตัดหัวโลน
หัวโลนแหละ
โอ้พี่น้องเอ้ย คือกันเลยกับบ่บุญเนาะ
<laughs>
โอ้ <laughs> เจ็บหัว
หัวเฮาเจ็บหัวนะเจ็บ โดย
อ๋ออ่าอ่าอ่า
ไปซื้อแล้วยาซื้อยาโดย
ชื่ออะไร กินแล้วบ่ยา
กินแล้ว
อืม เออ
เฮ็ดเวียกตลอดก็เจ็บ
เกี่ยงกล้วยกันเนาะว่าเนาะตัดหัวโลนเนาะ เออตัดแต่โดนแหละ
โดน
เป็นยังก็อยากตัดหัวโลน
ตัดนี่แหละ
อืมอยากตัดซื่อๆนี่บ่
โดย
<laughs> มาแต่พ่อคนหัวโลนหาน้องเอ็ดกูหัวโลนเป็นอะไร
<laughs>
เออมาปีสองพันยี่สิบห้ามีแต่คนหัวโลน
โดย
เออ โอ้ยเป็นอะไรเนาะ สวนน่ะฮอดไสล่ะเฮ็ดแล้วบ่
โดย
สวนเจ้าน่ะ
พวกเฮ็ดเล่น
ยังบ่ อืม
ยังบ่ทันแล้ว ตัดตัด
ยังรักรักยังบ่ครบเนาะ
โดย ทางนี้ครบแล้วยังทาง
อืม ฮะ
ยังทาง
ยังข้างหนึง
โดย
อืมครบแล้วก็อ้อมแล้วแหละ
โดย
อ่า พอดีงบของทางแม่ย่าเพิ่นนั่นแหละเนาะ
โดย
ฝากกันมาตั้งแต่เกกี้พุ่นแหละ อ่าห้าล้านกว่าห้าล้านสองเนาะรายเป็นเงินกีบพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่า ก็ บุญซื้อมาให้ สี่ก้อรอบก่อนสั่งห้าก้อแต่ว่าเพิ่นมีแต่สี่
โดย
ผมก็เลยซื้อมาอีกผู้อยู่รถพุ่นแหละบาทนี้ บาทสองคำแล้วไปแบกเอาบาทนี้เนาะแบกได้อยู่บ่
โดย
ฮะ
บอกน้อง
เออแบกซอยกันเด้อให้เพิ่นมาแบกซอยกันหามซอยกัน
โดย
อืมพี่น้องเอ้ย อ่า เจ้าก็จังได๋ลูกเต้าไปทางใดเบิดละบาด
ไปเล่น
อืมท้องใส่บ่ได้เจ็บบ่
บ่ บ่ได้เจ็บ
อืม อืม ได้ยังกินน่ะมันนี่
<laughs> กินผักเฮา
อืม
กินผักกาดเฮา
บัดนี้ไปส่งแห้งส่งหยังเพิ่นแล้วเบิดแล้วบ่
ยัง
ยังอยู่
โดยยังเจ็ดหลังเฮือน
อ๋อคนในบ้านนี่บ่
โดย
ยังเจ็ดหลังเฮือนพู้
โดย
พี่น้องเอ้ย
อัน
เจ้าก็ไปเจ้าก็เนาะ
ไปทั้งผัวทั้งเมียไปส่งหมด
อืม
เราไปเอาแฮงเฮาเห็น
อืม
ตอนเฮาคนคนมันเฮาเราไปเอาเดี๋ยวนี้คันเราคนมันเราก็เฮาไปส่งคืน
โดย อืม
เดี๋ยวนี้ยังเราพักผ่อน ปีใหม่คือกันเห็น
อืม
ก็เรายังบ่ได้คน
อืมอืมอืม นี่ด้านล่างกับพี่น้องเอ้ยเนาะเขียวฟ้า น้องอยู่บ่ อืม
ขึ้นกล้วยแล้ว
ไปแบกสอกแก้มข่อย ไปหาพี่น้องอ่อน อืม แบกคนละข้าง
น่าเจาะตังหลัดนี่เด้อะ
หืม
<laughs> ก็ตั้ง
เออแห้งๆดีแล้วอ่ะ อ๋อซ้อนคำ เดี๋ยวเอาฟ้าลงก่อน เอาฟ้าถ่ายลงก่อน อ่า
เรียบเดาเลย
อืม ฮะ จับกล้องเด้อเจ้าเด้อ
เด้อ
ไปนึงไปนึงไปนึงอย่าพลาดอย่าพลาด พลาดเด้อ เอาอันนี้ก่อน ชิ้นหมู มา เอาคนละข้าง เอาอวยก่อนอวย คนละส่วนเด้อ เอาหนึ่งสองสาม ไป อึบอึบ นักบ่สองครับ บ่นักเนาะ คนเดียวนักบ่ <laughs> อึบขอเด้อ เมียเนี่ยอ๋ออยู่ ฮะ นักบ่ อึบ แล้วทีมพร้อมกันเด้อ หนึ่งสองสาม ต้นนี้คือโคนใหญ่เถอะวะ เพิ่นเพิ่นให้บ่เจ็บเนาะ
โดย
เห็นบ่ เพิ่นม้วนบ่เจ็บเนาะแต่จริงน้ำหนักสำคัญ อืม หาก็ ก็ละยี่สิบเมตร ร้อยก็ เออบ่แม่นร้อยเมตร สวนเจ้าจักเมตรเนาะ เจ็บหูกบ่แสบคอบ่
เจ็บ
กระเพาะ เออ แสบบ่
บ่
แน่นบ่
มันดีขึ้นเลย
ฮะ
ดีขึ้นแล้ว แต่เช้ามันเจ็บโอ้ยหัวก็เจ็บ
หัวก็เจ็บอันนี้ก็เจ็บ อืม
เราทาให้มันเจ็บก็
อืม
มันเจ็บแห้ง
อืม เจ็บทั้งหัวเจ็บทั้งเอิกบัดนี้เนาะ
เจ็บปวด
กินยากินยายังลงไป
เจ็บปลา
กินยาพาราซื้อยาพารา
ยาปลา อืมเมื่อเราคือเจ็บแห้งเลยเนาะ หัวยังเจ็บแห้งบ่
เช้าแล้ว
อืมนี่เจ็บเอิกนี่เนาะ อืม <laughs> เฮ้ยหาสาเนาะนอกก่อน
โดย
อ่าซีนหมู
ขอบคุณบ่าวบุญเด้อขออยู่ดีมีแรงเด้อบุญเด้อ
โดย โดยอ่า
มีสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้
อืม
ขอบใจ
ความไข้อย่ามี
โดยบ่เป็นหยังเนาะ
อืมขอบใจ
อ่า
ก้าวก้าวไป
อืมขอบคุณมากบ่ได้ซื้อขนมมาให้ซ้ำเนาะมันเป็นหวัด
บ่เป็นหยัง
เลยบ่ได้ซื้อขนมก็ต้มขนมมาให้ อืม เราเจ็บเอิกพี่น้องบ่าวซอนคำเหมือนกันเนาะ
โดย พวกเราเฮ็ดตลอดเวียก
อืม อืม ตะนางครบแล้วบัดนี้หาก็ อ่ามีแต่ เหลือเงินเนาะ
โดย
อ่าเหลือเงินสามแสนบ่จะเอาไว้ให้เจ้า ซื้ออยู่ซื้อกินเด้อ
โดย
อืม ว่าซื้อเบิด สี่ล้านเจ็ดแสนห้าสิบเนาะแล้วก็ซื้อหมูแสนหนึ่งนะ
โดย
เหลือเงินอยู่ซำนี้ ไว้ให้ เจ้า หาซื้ออยู่ซื้อกินเด้อเงินของแม่ย่าอยู่ทางต่างประเทศเพิ่นพุ่นแหละเนาะ
เรา โดย
เอาให้เจ้ารับเอาเด้อ
ขอบใจ
อืม ไว้ซื้อนั่นซื้อนี่
เราซื้อแพ็บมื้ออื่นซักเครื่อง
อืม
ซักเครื่องก็เอาไว้
แฟบก็บ่มีใช้เนาะ
โดย
อ่า ช่วงหลังๆว่าบุญบ่ได้มานี่มีแต่ไปส่งแรงเพิ่นเนาะ
โดย
บ่ได้ไปรับจ้างเนาะ
บ่ได้ไปรับจ้างไปส่งแรงตลอด
อืม อืม อ่าสำหรับพี่น้องเอ้ยเนาะ ค่อยว่ากันเนาะมีแต่ส่ำนี้แหละเด้อ
โดย
อยู่ดีมีแรงปีใหม่เนาะ
โดย
อ่าบุญก็สิอ่าไปเบิ่งเรือนน้องเอิงเพิ่นก่อนเนาะแล้วหรือบ่เรือนน้องเอิงเพิ่นเนาะ
โดย ยัง
อ๋อ
ยังเขาเอิ้นเฮ็ด <laughs> โดย
หลังคาบ่ อ่าโดยๆพี่น้องเอ้ยอืมเสร็จแล้วเด้อเนาะให้ทางน้องออนเด้อ
โดยเราอยากขอบใจ
ฝากขอบคุญขอบคุณทั้งแม่ย่าอยู่ต่างต่างประเทศเด้อ
โดยขอบคุณขอบบุญแม่ย่าต่างประเทศ ขอให้อยู่ดีมีแรงให้สุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่ามี
อืม
อย่าให้มี ขอให้ให้โชคให้มานขอให้ร่ำให้รวย ขอให้เทวดาฮักแพงทั้งหมดครอบครัว
อืม
แม่ย่าเด้อ สาธุทางบ่าวบุญก็คือกันเด้อ
โดย
ขอให้อยู่ดีมีแรงคือกัน ให้สุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี ไปไสมาไสก็ให้รอดปลอดภัย ขอให้ไปไสมาไสก็มีคนฮักคนแพง ขอให้เทวดาฮักแพงทั้งหมดครอบครัวบ่าวบุญคือกันเด้อ
โดย
สาธุเราเสียใจนำบ่าวบุญเด้อเราเห็นเราเบิ่งในคลิปเราไห้นำเจ้า
อืม
เราเห็นอ้ายเจ้ารถชนเห็น
โดย
เราเสียใจนำเจ้าเด้อสาธุ
โดยขอบใจหลายบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเนาะอ่าเพิ่นก็เบิ่งคลิปอยู่เนาะ
โดยเราเบิ่ง
<laughs> บ่บุญยากมากอะยากทั้งเวียกบ่บุญแหน่ก็เลยเอามาให้ช้าแหน่เนาะ
โดย
อืมและมื้อหน้ามื้อหน้ามีโอกาสเนาะสิมาเยี่ยมมายามใหม่เด้อพากันเฮ็ดเอาแล้วบัดนี้เนาะ
โดย เรายังขออนุญาตเราอยากก้มมืออ้ายเจ้า
หือ
ก้มมืออ้ายเจ้า
บ่บ่เป็นหยังดอกเนาะเอาไว้โลดนะขอบใจนำหลายให้สาธุในบุญนำกันเด้อ
โดย
อ่าเอาไว้เก็บไว้โลดเจ้าเนาะเงินบ่หลายพี่น้องเอ้ยเนาะเอาไว้กลุ่มครอบครัวซื้อหั้นซื้อนี่เด้อ
โดย
อืมๆๆพี่น้องเอ้ยอ่าแต่ละบุญไปทางอื่นก่อนเด้อ
โดย
เออขอบใจหลายอ่า
ขอบใจหลายๆ
มีแต่สร้างสาพัฒนาเอาเด้อบัดนี้เด้อบอกบ่าวสอนคำเด้อ
โดย
หัวสวนก็เฮ็ดเอาเด้อบัดนี้เด้อผมมีตารางมาให้แล้วเด้ออ่าปลูกผักปลูกหญ้ามื้อหน้ามาแล้วสิมาเบิ่งนำใหม่อีกมาเบิ่งอ่าเครื่องปลูกของพังเจ้าอีกเทื่อหนึ่งเด้ออืมๆบายสบายดีเนาะโดยพี่น้องเอ้ยเนาะอืมไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวไปย่างเบิ่งเรือนน้องเอิงเพิ่นก่อนเนาะว่าเพิ่นยังขาดหยังแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเพราะว่าอ่าทางเรื่องหลังคาเนาะลุงจันทร์เพิ่นรับแล้ว ตอนนี้กำลังสั่งอ่าหลังคามาเนาะสั่งแผ่นอะลูซิ่งเนาะมาให้กับครอบครัวน้องแม่น้องเอิงเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าก็รอติดตามรับชมกันพี่น้องเอ้ยอ่าเบิ่งฮอดขั้นตอนใดแล้วพี่น้องเอ้ยอืม เฮ้ทางแม่น้องเขียดหน้า สวัสดีเด้อเขียดหน้า นั่งพิงไพ่ เออ <laughs> บ่ได้ใช้ส่งซ้ำบาทนี่เนาะ
ลำเอ็ดหนึ่งก่อนค่ะ เอ็ดหนึ่งคนในปัญญาขนาดแต่พอ
อืม
ปะนะ
อ่า โอ้เอาลอดพืชเลยเนาะคันใดเพิ่น เออ ทำไมน้องเอิงเพิ่นเนาะ เออ พี่น้องเอ้ยอยู่ดีไม่แห้งเจ้าก็เนาะ
โดย
อืมเด้อๆๆแม่น้องเอิงเพิ่นอยู่อยู่บ่
โดย
อืม เอาๆพี่น้องเอ้ย ป๊าดเจ้า ใส่ลูกตงลูกติ่งหยังเรียบร้อยแล้ว อ่าเฮ็ดกับคันไดลอดพื้นเลยนี่เนาะ
โดย
เออเฮ็ดหยังนี่แม่น้องเขียดนา
ต้มน้ำ
เด้อต้มน้ำหยัง
อัน ตอนที่เฮาเฮ็ด ผักกาดส้มหั้นเด้
เออ
แล้วหมดนั้นก็เฮ็ดต้มน้ำ
อืมอืมๆ เออๆน้องเอ้ย โอ้ย่างเบิ่งเรือนเพิ่นก่อนเนาะ อืมสูงดีเด้พี่น้องเอ้ยเนาะปลูกใส่บ่อนเก่า อ่าเอ้ พี่ลุงจันทร์กำลังสั่งแผ่นอะลูซิงค์มาให้เนาะ อ่าจักสิพอบ่พอพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าสิบ อ่าสี่แผ่นบ่หรือว่าจั่งใดเนาะลุงจันทร์ไปสั่งเมื่อกี้รอท่าเพิ่นมาส่งอยู่ อ่าเพิ่นเอาคันไดลอดพื้นเลยเนาะ อืมขึ้นแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย อืม เราก็เห็นคอมเมนต์คอมเมนต์เข้ามาหลายอยู่พี่น้องเนาะว่าบุญนี่บ่มีความรับผิดชอบว่าซั่นพี่น้องเนาะ ว่า อ่า มาให้แจ้งข่าวดีเพิ่นว่า อ่าคือบ่เห็นเขามาหาหั้นน่ะเนาะก็คืออันนี้พี่น้องเนาะบุญก็ อ่าแจ้งข่าวดีสมทบเรื่องอันนี้แต่ว่ามีทางผู้ใหญ่ลุงจันทร์เนาะเพิ่นก็อยาก ร่วมสมทบนำบุญก็เลยมอบให้ทาง ลุงจันทร์เนาะเพราะว่าทาง อ่าผู้ใหญ่ใจดีทางบุญนี่เพิ่นยังบ่ได้โอนเงินมาเนาะเพิ่นก็มีแต่แจ้งไปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ บุญก็ยังบ่ได้ อันนี้หั้นนะเนาะมีแต่ว่าให้ทาง ลุงจันทร์ผู้เพิ่นมีงบแล้วก็ให้เพิ่นดำเนินต่อเลยพี่น้องเอ้ยเนาะบุญก็มีแต่ อ่าแจ้งมอบให้กับลุงจันทร์ไปหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ บุญก็มาเบิ่งอีกเทื่อนึงว่าแม่นบ่ทิ่มบ่ปะดอกพี่น้องก็เบิ่งบ่าวบิลลี่เพิ่นมีเท่าใดแหน่แล้วก็บ่มีก็ บุญสิ พูดคุยเติมเนาะโอ้ลมกับ เอฟ ซี เนาะผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่มเติมเพิ่นว่าอยากสดอยากซอยเนาะ บุญก็บ่มีงบจักบาทนั่นแหละพี่น้องเนาะบ่มีเงินจักกีบซอยเฮือนน้องเพิ่นมีแต่ตอนนั้นน่ะแม่เพิ่นว่าอยากเห็นทางบ่าวบิลลี่มาขอความช่วยเหลือกับบ่าวบุญขอ เอฟ ซี ทางบ่าวบุญว่าให้บ่าวบุญซอยเนาะ อ่าซอยเรื่องเฮือนน้องเอิงเพิ่นแม่เพิ่นเลยโทรมาว่าโอ้ถ้าว่าบ่าวบิลลี่เพิ่น อ่าขาดเท่าใดก็บุญทางแม่เพิ่นอยากซอยเรื่องหลังคาเนาะแต่ว่าแม่เพิ่นก็ยังบ่ได้โอนเงินมานะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยมีทางลุงจันทร์เพิ่นก็มีทาง เอฟ ซี ก็อยากซอยคือกัน ก็เลยให้ทางลุงจันทร์ดำเนินต่อเลยหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้กำลัง ถ่าอยู่เนาะ ลุงจันทร์กำลังถ่าแผ่นอะลูซิงค์มาส่งอยู่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเอาประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม สงสัยแม่น้องเอิงเพิ่นไปไสได้พี่น้องเอ้ย ไปหาตักน้ำตักในบ่หรือว่าไปทางใดเนาะ อ่า ได้ๆพี่น้องเอ้ย อ่า ภาษาบุญนี่มีแต่สิขึ้นไปหาทางน้องแซ่ก่อนซะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า แม่จะไปไส
ไปตัดน้ำ
ไปตักน้ำ เออ โดยๆๆพี่น้องเอ้ย โอเคซะเนาะก็ มีแต่บุญสิขึ้นไปหาทางน้องแซ่เพิ่นก่อนซะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็บุญมามอบตะนางเนาะเติมให้กับน้องออน เนาะแล้วก็ มาจอบเบิ่งเฮือนน้องเอิงเพิ่นเนาะ อ่า ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่พี่น้องเนาะมาเบิ่งทางพี่ก่อนบัดนี้กำลังพัดข้าวพัดน้ำอยู่ โอ้ย โอ้เฮือนชาวนางเพิ่นอ้อมมาแล้วเนาะ อ้อมผ้ากระจาดแล้วเนาะ เออเพิ่นได้เงินตอนนั้นซื้อผ้ากระจาดมาใส่ประจัก พี่มาเบิ่งทางสาว เอ่อช่างเกาะน้องล่ะ สบายดี
เราเรียน
สาวเรียน เออสาวเรียนกำลังพัดข้าวอยู่ อืม นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ยไงเท่านี่ เซ็ตค่ายถือคอยระบาดนี่ สาวเรียน อืม โอ้ยสาวเรียนเฮ็ดสะคอยแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> เออ อืมไปตามลม ตามเข่าเสมอแล้วกันเนาะ อืม เอาไปตามอีกบ่บาดนี้ อืม สาวเรียน ลูกลูกสาวเรียนมาเนี่ย
ฮะ
ฮะ
มันหยังเจ้า
ลูกสาวเรียนมาเนี่ย
ลูกเฮา
ลูกเจ้าเออคือว่าสาวเรียนซะดอก
นักผู้สาวชาวเรือ
สาวเรียนนี่ผู้สาวบ่
เออ
บ่ต้องเรียน ผู้สาวบ่ ผู้สาว เออ ผู้สาวประจำหมู่บ้านเนาะ ผู้สาวอยู่บ้านซะแล้วเนาะ อ่า เห็นยังไง เฮ้บ อืม หัวยาม หัวยามตำเข่าพี่น้องเอ้ย เฮ้บ เอา ยามกว่าคำลงแรง อ่า อืม พี่ทาง พระเอก
สบายดี
พระเอกประจำหมู่บ้านนั่นนี่เนาะ เรียบร้อยเนาะเฮือนซาลานแป้นทั้งพบแม่เฒ่าแม่พ่อเฒ่าเนาะ ครบบ่แล้วเนาะ
ครบอะไร
เออคักๆแล้วบาดนี้พี่น้องมีบ่อนอยู่บ่อนเซา อ่าตุ่มโฮมกันละบาดนี้เนาะ เออ โอ้ท่านนั้นก็แม่นบ่ท่านนั้นก็ได้ ท่านนั้นก็แม่ปุ้งบ่ โอ้แม่ปุ้ง ฮอด ยักเอาลูกจักตำเข่าเนาะ โอ้โธ่พี่น้องสบายดี
สบายดี
อื
สบายด
มสวัสีดีปีใหม่
โดย
อ่าทำเข่าตำน้ำอยู่มาจำได้ก็สุดแดงตลอดเนาะ
อืม
ใส่เสื้อแดงตลอดพี่น้องเลย
<laughs> บ่มีชื่อบ่มีชื่อเชื่อ
เออ อืม อ่าจ้ะ
<laughs>
<laughs> เอ้ยฟ้าสาอยู่ดีมีแฮงเด้อ
โดย
เฮ้ยพี่น้องเนาะฟ้าสาโอเคพี่น้องเอ้ยวุ้นกาจะได้ขออนุญาตจบคลิปลงเพียงสั้นไว้ก่อน พบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะขอบคุณขอบคุณขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี วัดสุขุสุคนเนาะที่มาเป็นกำลังแรงใจให้กันเนาะ พบพ้อกัน อี พี หน้าพี่น้อง อี พี นี้ สวัสดีวัดสุขุสุคนเด้อ